สวัสดีครับผม วันนี้นะวันนี้เราได้ลองชุดบัวบานไปแล้ว พอตกเย็นมาส่งคุณพี่เขาที่ห้องนะครับเขาตัดชุดตัดชุดอะไรมาบ้างครับของ <laughs> ตัดตัดชุดอะไรบ้างครับบัวบาน
บัวบานชุดคุณพ่อแฝด
แล้วก็
ทั้งสองคน ค่ะ
แล้วก็สิงสิงด้วยแต่วันนี้นะผมจะมาลองชุดโดยการใส่เสื้อเขาเรียกว่าชุดทักซิโด
ใช่ค่ะ ทักซิโดค่ะ
ทักซิโดนะครับชุดนี้เอาไว้ใส่ไปไหนครับนี่
ไปงานที่ฮารุฮารา
ฮารุฮาราโอ้โหดูไฮโซอีก
ไฮโซไฮโซเดินพรมแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดินพรมแดง
ไปงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะงานเลี้ยงที่หรูอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณอย่างนี้
งานแต่ง หรู วันนี้ก็หรูนะครับใส่ไปงานจังหวัดนะวันนี้นี่
ค่ะ
เดี๋ยวจะลองใส่เสื้ออันนี้เขาเรียกว่าเสื้ออะไรครับ
อันนี้เป็นเสื้อเชิ้ตที่ใส่กับทักซิโดอะค่ะก็จะมีเอ่อส่วนประกอบบางทีก็จะเป็นเกล็ดด้านหน้ามีกระดุมสวยๆแล้วก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่ให้ดูครับอันนี้คือตัดเองเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะตัดเองค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับเดี๋ยวผมใส่ครับ
แล้วก็ขอบแขนที่เป็นเอ่อใส่กระดุมคับลิงก์อะค่ะ
โอ้โห ดู ดูดูแพงขึ้นเลยนะครับ อันนี้กระดุมอะไรครับเนี่ยดำๆ
อันนี้ก็เป็นกระดุมที่เขานิยมใส่กับเสื้อเชิ้ตที่ใส่กับทักซิโดอะค่ะ
ฮึบเขมวท้องก่อนฮะ ให้ฟิตฟิต นี่คือ คือคุณคุณพี่แกนี่ให้ผมวัดนี่ไปวัดนี่วัดช่วงตัววัดทุกอย่างไปเลยของบัวบานนี่ส่งมาเป็นรูปเลยครับ และนี่กระดุมพิเศษนะครับนี่อันนี้เขาเรียกกระดุมอะไรครับ
กระดุมคับลิงค่ะเป็นของเบิ้ลแล้วก็เป็นกระดุมคับลิง
ครับลิง ดูดูมันมันมันใส่ยังไงไม่รู้อันนี้ อ่าเปิดเปิดร้านตัดชุดเหรอครับหรือว่าไงครับ
ค่ะทำปกติก็คือทำเสื้อผ้าอยู่อะค่ะทำเสื้อผ้าทำสูททำชุดผู้หญิงชุดผู้ชายอะไรเงี้ยค่ะทำเสื้อผ้าหลายประเภท
โอ้แล้วชุดช้างชุดอย่างนี้เคยทำไหมครับ
ไม่เคยค่ะชุดช้างนี่เป็นชุดแรกเลยต้องใช้แบบ ความคิดกับจินตนาการมาก
อืมอันนี้ก็ก็ถอดออกได้ใช่ไหมฮะ
ถอดได้ค่ะถอดได้อันนี้สามารถถอดออก
เวลาซักต้องถอดออก
ค่ะควรจะถอดออก
ดู แหวนทองต้องถอดออกนะครับนี่ ต้องไปเอาเครื่องเพชรที่บ้านมาใส่แล้ว
เป็นความเข้ากัน
<laughs> ไม่มีนะครับกิจกรรมเพชรเก๊ แล้วก็ ยังไงต่อครับดูยังไงครับ อ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ลืมลืม
อ๋อติดกระดุมคอค่ะแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีโบไท โบไท ที่เข้ากับน้องบัวบานค่ะโบไท
อันนี้คือชุดชุดที่ตัดให้เข้ากับบัวบาน
ใช่ค่ะบัวบานกับคุณพ่อแฝด
อืมดูใครจะหลอกกันครับวันจริง อันนั้นของสิงห์นะ ของสิงห์ ของสิงห์จะเป็น
เสื้อเชิ้ตเหมือนกันค่ะเสื้อเชิ้ต
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแต่งเอ่อ โอ้โห มันจะใส่ครับเนี่ย
ได้ไหมคะ
มันไม่แน่นนะครับแต่ผมใส่ไม่ไม่ได้อ่ะ แล้วตรงนี้ครับ
อันนี้อ๋อต้องเอาเสื้อเข้าไปข้างในกางเกงก่อนค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับผม เยอะ <laughs> แล้วก็ใส่นี่ใช่ไหมฮะ
ใส่แค่นี้ก็หล่อแล้วค่ะต้อง
โอ้โหจริงไหมครับ
ต้องต้องใส่เพิ่มอีกไหมคะ
ก็อันนี้เขาเรียก
อันนี้เป็นโบไทค่ะโบไทก็สำหรับ
โอเคครับ
ใส่กับตัวนะคะ
โทษครับ นี่ครับครบสูตรเลยฮะ ซ้อมๆไว้ครับเผื่อได้
เป็นผู้บ่าว
เป็นเจ้าสัว
อ๋อเป็น เป็นเจ้าสัวใช่ไหมบอกเป็นผู้บ่าว
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นโบไทที่นิยมใช้กับ สูททักซิโดค่ะ
อ๋อเรา ที่ร้านนี่คือตัดสูทตัดอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหมครับหรือยังไง
เป็นสูทเป็นชุดผู้หญิงชุดราตรีงานพี่มันหลายประเภทอะค่ะก็เลยทำชุดช้างได้ถ้าเป็นช่างสูทอย่างเดียวเขาก็แบบ
อืม แล้วเคยตัดอย่างอื่นนอกจากช้างไหมครับ
เออ ที่เป็นสัตว์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่เคยเลยค่ะอันนี้เป็น
ไม่เคยเลย
เป็นครั้งแรกซึ่งต้องแบบ
เป็นครั้งแรกของบัวบาน
ใช้ จินตนาการมากค่ะมาจากความรักบัวบานล้วน
อ๋อ แล้วแล้วยังไงเราถึงมาดูบัวบานได้ครับ
ๆทำไมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มาดูบัวบานเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเรา เอ่อ เมื่อปีที่แล้วพี่ชายเสียแล้วแบบเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเราเจ็บปวดกับความรู้สึกตรงนั้นแล้วแบบ
อืม
ก็แบบเราก็ไม่อยากดูทีวีไม่อยากดูอะไรเงี้ยมีช่วงหนึ่งมาเห็นช้างแล้วก็ดูแบบเฮ้ยช้างเป็นแบบนี้ด้วยเหรอช้าง
อืม
ล้มลุกคลุกคลานน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ
อืม
เลยก็เลยได้เข้ามาดูเรื่อยๆอะไรเงี้ยดูไปดูมาก็เลย
ติดเลย
ติดเลย
<laughs> อืมอันนี้เป็นของสิงห์นะฮะ ของสิงห์เขาจะใส่อย่างนี้ก่อน โอเคครับ นี่
อันนี้เป็นคัมเบอร์บันค่ะที่ใช้เป็น ผ้าคาดเอวที่เราใส่เป็นเครื่องประกอบกับสูททักซิโดค่ะ
อ๋อ อ๋อ ต้องมีผ้านี้ด้วยใช่ไหมครับ อืม ต่อด้วยนี่ไฮไลท์ครับไฮไลท์บัวบานก็ใส่นะชุดนี้นะฮะ
อันนี้เป็นชุดที่
อ๋อ
เข้ากันกับ
มือมันเข้าไงนี่
เข้ากันกับน้องบัวบานมากปกติก็จะเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว มันมันมันใส่ไงครับมันเข้าไงเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวนะคะ
อย่างนี้ป่ะฮะ อ๋อเหมือนในหนังที่แบบกระดกขึ้นมาอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะต้องต้องเอามือยื่นไปข้างหลังนะคะเหมือนเวลาเราใส่สูทมันจะ
มี มีเครื่องด้วยครับผมจะ อธิบายให้ฟังว่าคืออะไรครับมีเหมือนบัวบานหมดทุกอย่างเลยนะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
เป็นเข็มกลัดเอ่อติด ตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมี
ถ้าถ้าขาดไปนี่เขาจะเรียกทักซิโดไหมครับ
ก็ก็ได้ค่ะเพียงแต่ว่าเราตกแต่งให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่าแล้วก็อันนี้เป็นผ้าเช็ดหน้า ผ้าไหมสีดำที่สอดไว้ที่กระเป๋าสูทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออันนี้ของบัวบานก็มี
มีค่ะ
มี ก็นี่นี่ โอ้ จะใส่กันดูนะครับ ปั๊บ ลองครับ อ๋อเหลือคัตชูครับ <laughs> ต้องไปซื้อคัตชูมาแต่นี่กางเกงกางเกงเอ่อตอนแรกที่เราใส่กางเกงอะมันมันต้องเป็นสีดำใช่ไหมครับ
เป็นสีดำมันจะมันจะเข้ากันนะคะ
แต่ว่า เอ่อวันนั้นที่พูดไปว่าใส่กางเกงเอวอะไร
ยี่สิบเก้าครึ่ง
ยี่สิบเก้าวัดจากกางเกงยีนนะแต่พอมาวัดจริงมัน
อ๋อ นั่นนั่นค่ะนั่น
มันเป็นสามสิบสองครับอันนี้เป็นชุดสูทของมหาลัยพอดีใส่มาพอดีเป๊ะเลยครับ สูทมหาลัยสี่กรมท่า เข้ากับชุดนี้ได้พอดีครับ ตัดมาสองชุดนะครับ สิ่งอันหนึ่งผมอันหนึ่งไง เอฟ ซี ผมจะหมุนตัวให้ดูนะ เดินไปเดินมา เวลาเขาเดินเขาเดินยังไงครับ
มันเดินพรมแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเดินเดินยังไงครับเขาเขาเขาจับยังไงอะ
ไม่ไม่ <laughs> ไม่ต้องจับยังไงค่ะคือเดินปกติของน้องเสือก็หล่ออยู่แล้วค่ะเอาแบบนั้นเลย
เดี๋ยว ไม่ใช่กันครับต้องเดินเดินอย่างนี้ครับ
<laughs> เดินพรมแดง
นี่ต้องมีสาวมาควงตรงนี้ไหมครับ
อ๋อ อ๋อได้อันนั้นนะคะอันนั้นพาพาแม่น้องบัวบานมาด้วย
แล้วก็เดิน นี่นะเดินอย่างนี้ ได้ครับ
พี่ สภาพ
ต้องมันต้องต้องควงไงครับเวลาเดิน
ต้องควงใช่ไหมคะ
นี่เดิน นี่ โอเคครับยังไงต้องขอขอบคุณพี่มากนะครับที่ เอ่อตัดชุดให้น้องบัวบานเป็นช้างเชือกแรกของโลกเลย
ของโลกเลย
ของโลกเลยครับที่ได้ใส่ชุดทักซิโดแล้วก็ใส่คู่กับเอ่อผมนะ
คุณพ่อ
แล้วใส่ในงานวันเกิดนะครับใส่ในงาน วันที่ยี่สิบ
ค่ะ
ยี่สิบเดินทั่วบุรีรัมย์เอ้ยทั่วสุรินทร์ครับแล้วก็ โอกาสต่อไปน่าจะได้ใส่ในงานหลายๆงานแต่ผมว่าใส่ปุ๊บสิงใส่แล้วผมก็นั่งอย่างนี้ใช่ไหมฮะบัวบานอยู่ตรงกลางสิงนั่งอยู่ตรงนั้นโอ้โห
น่ารัก
ติดข้างฝาผนังนะครับเท่เลยเหมือนท่านเจ้าขุน
อ๋อเหมือนเหมือนถ่ายรูปในสตูดิโอใช่ไหมคะ
ใช่ขุนบัวบานขุนเสือขุนสิง
คุณบัวบาน
อืมถ้าสิงสิงใส่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็น เออ
ผ้าคาดเอวคัมเบอร์บัน
อย่างแค่แค่นี้นะใช่ไหม แค่แบบ
ก็จะมีที่คุณพ่อกับคุณลูกเหมือนกันก็จะมีโบไทนะคะแล้วก็
อืม
เอ่อมีสีแดง
สีแดง
มีผ้า
ครับ
ค่ะ
ก็ถ้าสิงใส่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นี่นี่ดูพุงดูพุงนี่ดูพุงนะครับที่ถ้าสิงใส่ จะเป็นอย่างนี้ครับแต่ถ้าเสือใส่จะเป็นอย่างนี้ครับฮึบปึ๊บ เสือนะครับนี่สิงฮึบ เข้าแบบเต็มที่แล้วทั้งเสือทั้งสิงนะ อ่าแล้วก็มีชุดให้ คุณตาด้วยนะครับมี โทษโทษนะครับมีกางเกงให้คุณตานะครับ ขอบคุณพี่มากนะครับ มีกางเกง แล้วก็มี เอ่อ เอ่อเป็นเสื้อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นเสื้อลายช้างสีเขียวกับ
เสื้อลายช้างอุ้ยดู
สีเขียวกับสีกรมท่า
เอา เป็นร้านชุดร้านชุด ร้านตัดชุดเก่ง ใช่ครับนี่ เป็นเสื้อลายช้าง นี่ครับสองตัวพอดีให้มาสี่ตัวอีกสองตัวนี้กะว่าให้ทำอะไรก็ได้ประมูลก็ได้หรือว่าทำอะไรก็ได้โอเคครับ
ได้ค่ะ
แต่ว่าน่าจะเอาไปประมูลวันที่ สิบหกครับวันเกิดเขาเพราะว่ารายได้วันนั้นน่าจะช่วยเหลือช้างได้ได้ได้เยอะเลยครับ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยพับได้ส่วนนี้เป็นของ ของสิงห์นะครับ ของสิงห์นี่ จะ
เป็นเสื้อฝาแฝดเหมือนกันค่ะ
ใส่แล้วต้อง ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะจริงๆปกติเขาก็ไม่ได้ติดตรงปกเชิ้ตนะคะอันนี้มาประยุกต์เอาปกติเขาติดที่ปกปกอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าของคุณสิงห์ไม่มีเอ่อเสื้อตัวนอกก็เลยเอามาติดตรงนี้แทน
อืมได้ครับได้ครับ ก็ประยุกต์ไปกันนะฮะ ยังไงก็ขอขอบคุณคุณพี่มากนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
อีก อีกรอบหนึ่ง
<laughs>
ที่ตัดชุดให้บัวบานแล้วก็ผมแล้วก็สิงห์ เอ่อแล้ว ปกติคุณพี่เป็นคนที่ไหนครับอยู่ที่
อยู่กรุงเทพค่ะแต่ว่าเป็นคนชลบุรี
กรุงเทพ
ใช่ค่ะ
เปิดร้านตัดเสื้อ
ใช่ค่ะ
ชื่อว่าร้านตัดชุดเก่ง
ใช่ค่ะ
ท่านใดที่ เป็นเอ่อตัดตัดชุดอะไรบ้างครับตัดชุด
ตัดหลาย หลายรูปแบบอะค่ะแต่ชุดสูทชุดราตรีชุดเครื่องแบบชุดหมีชุดทหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะชุดแอร์
ชุดแอร์อ๋อแล้วก็มาหาบัวบานสองรอบแล้ว
ค่ะ
รอบนี้รอบที่สองนะครับรอบแรกมา
ใส่บาตร
ใส่บาตรอยู่ที่บ้านคุณตาแล้วมากับเพื่อน แต่รอบนี้มาคนเดียวเลย
มาคนเดียวค่ะ
เพราะว่ามาหลายวันนะครับกลัวบางที่ที่ที่ผมถามกลัวเพื่อนเนี่ยเอ่อติดธุระ แล้วก็ไม่ได้ชอบเหมือนเรา
ค่ะ
เราก็เลยมามาสิบสี่สิบห้าสิบหก แต่ที่จริงอยากอยู่หลายวันอยู่แต่ติดงาน
ติดงานค่ะ
นะครับแล้วมาอยู่กับบัวบานนี่รักบัวบานมากนะครับทั้งกอดทั้งหอม ไปยืนดูบัวบานอยู่งั้นพรุ่งนี้ทั้งวันนะครับบอกว่าคุณพี่ครับทั้งวันพรุ่งนี้ อยู่กับบัวบานเลยอ๋อพี่อยู่ได้เหรองั้นพี่ก็อยู่แถวๆนี้นะอย่างเงี้ย <laughs> โอเคคุณพี่คงเขินไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณอีกรอบนึงนะครับขอบคุณแทน เอฟ ซี ทุกคนด้วยที่ได้เห็นลูกชายเราน่ารักน่ารักได้ใส่ชุดน่ารักน่ารักแล้วต่อไปอ่ะคิดว่าวันคงจะได้ใส่ชุดอะไรที่น่ารักน่ารักเท่ๆครับ ออกงานสังคม ออกงานกฐินก็ออกนะครับงานบุญงานบุญก็ไปหมด
น่ารักค่ะน้องบัวบานน่ารักเขาเป็นช้างที่
โอเค
เขาเป็นช้างที่น่ารักด้วยเขาเป็นช้างที่ใจบุญสุนทานใส่บาตรแล้วก็เขาเป็นช้างที่เหมือนกับว่า
ครับผม
รวมรวมใจผู้คนเลยอะค่ะให้คนมาทำบุญร่วมกันเลยอะเหมือนตอนงานกฐินนะใช่ไหมคะ
ได้ครับต้องห้าแสนกว่าบาท
รู้สึกปลื้มปลาบปลื้มไปกับเขา
ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน
ค่ะซึ่งก็ยากนะคะที่ว่าช้างช้าง จะทำได้อะไรเงี้ยค่ะคุณพ่อช้างด้วย
อืม <laughs> แล้วก็ เอฟ ซี ด้วยครับ ร่วมกันมีผม เอฟ ซี แล้วก็บัวบาน มีสามสิ่งนี้อยู่ด้วยกันครับ ถึงมีอะไรดีๆ แก่ทุกคนแก่เก้าช้าง โอเคนะครับ วันนี้ก็ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็ปิด อุ้ย ผม
อันนี้มันมีสอง